สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนอยู่กับพ่อหมีและรายการหมีมาอวด นะนางคือ ขึ้นซีซั่นใหม่เลยขึ้นรายการใหม่เลยเป็นแบบถัดจากเฮ้ยรีวิวว่า นะเพราะว่าอันนั้นไม่ได้ถ่ายนานมากแล้วก็เออขึ้นรายการใหม่แม่งเลยแล้วกันนะมันก็คือหมีมาอวดคือหมีเอาของมาอวดนะหมีมาอวด อืมชีมีท่านะวันนี้เราจะแกะกล่องในส่วนของ ของเซอร์ไพรส์ที่มีสปอนเซอร์เราส่งมาให้สปอนเซอร์หมายถึงคนในชีวิตฉันนะไม่ได้หมายถึงแบบ สิ่งเอ่อเจ้าของที่ที่อยู่ข้างในไม่ใช่การตลาดนะคะอันนี้ที่เรามาอวดเฉยๆว่ามีคนซื้อมาให้ นะเพราะฉะนั้น ชีไม่มีชื่อนะข้างหน้าแต่ว่าชื่อชีอยู่ข้างหลัง เออ กูก็งงกับเขาเหมือนกัน เฮ้ยแอบเห็นแวบๆแล้วแต่นี้ยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะเราเริ่มกันเลย มีมาอวดนางจะเร็วๆรีวๆรีบๆนะ เพราะว่า ของชอบมาส่งตอนนี่จะออกไปทำธุระข้างนอก แล้วก็อยากถ่ายอ่ะคืออยากแกะกล่องดูนึกออกไหม ก็เลยแบบ ถ่ายมาเลยแล้วกัน ไวมาก อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เหงื่อ เหงื่อออกเลย มา สีเขียว เอาพ่อหมีกับสีเขียวคุณอันนี้มันคือว้าว โอ๊ยเอายังไงอ๋อกูแกะผิดด้านด้วยหน้ากล่องมันตรงนี้นางคือ Issue x Kitolab นางคือรองเท้ากีโต้เบอร์สามสิบแปด ทุกคน สวย ดูดิ เหลือแป๊บนึง ได้รองเท้ามากูจะชื่นชมแต่กล่องเลยหรือไง สวยมาก สวยมาก กล่องก็สวย กล่องเนี้ยฉันไม่ใส่รองเท้าแน่นอนนะฉันเอาไปใส่ของ อืมกลิ่นรองเท้าใหม่มากกลิ่นแบบ แน่สิก็เพิ่งซื้อมันจะเก่าได้ยังไงล่ะ นี่คือ Kito เอ่อ Issue x Kitolab นะนางทำ collab กันระหว่าง Issue แบรนด์ Issue แบรนด์ Issue จะใส่โดยอีเชียนะคะ นะ Issue กับ Kito เออ พื้นพื้นดีนะ คือนี่ไม่ชอบรองเท้าที่พื้นมันแบบนุ่มเกินอ่ะ มันใส่แล้วมันยวบ อุ้ยดีมีแบบรัดต้งรัดส้น รองเท้าจะกัดไหมเราต้องกัดกันก่อนนะ น่าเกลียด นะ อุ้ย เปิดมาถ้าคลิปนี้ประมาณห้านาทีสิบนาทีอ่ะ คือกรีดไปละสองนาที สวยมาก เข้ากับหน้าเราไหม อ่ะ มาดู detail กันดีกว่า รองเท้าเขาก็ต้องรีวิวกันยังไงบ้างวะ นี่พื้นนางเป็นอย่างนี้นะ เออ เห็นอย่างนี้ นางไม่ใช่กระป๋องนมกระป๋องที่เอามาใส่กาแฟที่อากงเอามาใส่กาแฟอะไรอย่างนี้นะ นี่พื้นนางจะมีแบบความเป็นร่องๆนะกันล่องกันลื่น สมมุติถ้าเราเหยียบน้ำน้ำก็จะแบบฟรึออกไปทางร่องนึกออกไหม เออ แป๊บนึงนะ ใคร ใครเป็นคนแบบ ทำบล็อกอันนี้คะ คุณมีลายนิ้วมืออยู่อยู่อยู่ในตรงนี้นะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนี่นี่ มันจะมีลายนิ้วมืออยู่เป็นรอยๆ <laughs> ดิฉันเข้า iPhone คุณได้แล้วนะคะ สวยมาก อืม ไอ้คู่เนี้ย อันหนึ่งคู่หนึ่งเท่าที่ที่เคยเห็นนะที่นางโฆษณายิง ad ยิงเอิร์ดอะไรกันน่ะ คู่หนึ่งประมาณพันหนึ่งอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย มีค่าส่งค่าส่งใดๆอีก สวย นี่อ่ะ detail พื้นไปแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็น ตัวชั้นรองโฟมรอง ดีนะมัน ดึงๆอ่ะ มันไม่เรียบมันไม่แบบ มันไม่ยวบอ่ะเออ สายรัดก็ดีนี่นางจะมี อะไรใบเมเปิลเหรอ อยู่ตรงนี้ห้าแฉก คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่ใบเมเปิลฉันก็พูดไปงั้นแหละ นี่แล้วก็สายรัด อู้ เท้าตุ๊กแกนี่คือดีมากนะ เออแน่นหนานะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีความเป็น slipper แล้วก็อันนี้ก็มีสองชั้น ข้างในจะเป็นผ้านิ่มๆ นะ เห็นไหม เออ แล้วก็ลาย Issue เป็นแบบปักนูน เออ สวยว่า แต่วันนี้ฉันจะใส่ออกข้างนอกเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันจะกัดฉันไหม สวย นี่ ตอนนี้ก็จะมี Kitolab นะ Kitolab Issue น่ารักเนาะ เสริมพื้นนิดหน่อยด้วยไหม เนาะพื้นออกหนาประมาณนิ้วครึ่ง แล้วบรรทัดอยู่ไหนวะ เออประมาณนิ้วครึ่งอ่ะ นะ เออสวย นะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะ ที่เหมือนใน Lazada ก็มีอันเนี้ยเขาอันเนี้ยเขาใช้เอ่อแอปช้อปปิ้งอันนั้นนะส่งมาเป็น Lazada นางดีนะ นางดีว่ะ ฉันจะนอนกอดรองเท้าคุณ สำหรับวันนี้หมีมาอวดก็ไปแล้วนะคะฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้คลิปนี้คอมเมนต์ก็ได้ใดๆก็ได้แล้วก็ที่เพจ Mheelikethat ด้วยนะครับอะไรที่ จะพยายามลงเยอะๆขึ้นเพราะว่าคลิปมันจะสั้นลงเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนไหมแบบเรารีบๆอ่ะเราจะรีบๆทุกครั้งอะไรอย่างนี้ นะสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย